Ulanzi ออกมาอีกครับ MA สามสิบแปด ไอตัวเนี้ยเขาเรียกพี่ใหญ่ตัวใหญ่สุดแล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้มี MA สามสิบ เป็นรุ่นพี่ใช่ไหมตอนนี้ไม่ใช่ละไอตัวนี้คือพี่ใหญ่นะครับ ใหญ่สุดละ ฟังก์ชันฟีเจอร์ครบที่สุดนะครับสำหรับ MA สามสิบแปด มาดูกันเลยครับ มันเป็นยังไงว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ครบ แกะกล่องออกมาครับ ง่ายๆ กล่องไม่มีอะไรเลย มีตัวมันล้วนๆเพียวๆ นี่หน้าตาของมัน เหมือนเดิมครับ เหมือน MA สามสิบ เป็นตะขอเกี่ยวอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับผม วัสดุอลูมิเนียมอลลอยแข็งแรงทนทานนะ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด กรัมนะครับ เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงแต่น้ำหนักเบานะครับ วิธีการเหมือนเดิมครับ วิธีการออกคือหมุนคุณหมุนอย่างนี้ อ่า มันจะเป็น สาม ข้ออย่างนี้ มีหัว มีตรงกลางนะครับ แล้วก็มีขา ขาก็กางออกกลางอย่างนี้ อ่า แต่สังเกตอย่างหนึ่งครับ ตัวขามันเนี่ยนะครับมันดูแปลกๆไปนะครับก็คือขาเมื่อก่อน เอ็ม เอ สามขาหลังเนี่ยมันไม่ใหญ่ขนาดนี้ ทีนี้มันเพิ่มอะไรบ้าง อย่างแรกครับ ตรงนี้หัวเนี่ยผมบอกแล้วนะ เป็น MagSafe เวลาติดสมาร์ทโฟนคือดูดอย่างนี้อ่า MA สามสิบ ใครเคยใช้ก็เป็นอย่างนี้ มันมีปัญหาอย่างหนึ่งบางครั้งเนี่ยน้องการจะบิดกล้องบิดอะไรเนี่ยก่อนนั้นเนี่ยมันบิดไม่ได้อ่าง่ายๆ ถ่ายตัวเองบางคนถือแล้วแบบจะไปถ่ายคนอื่นถ่ายอะไรอย่างเงี้ยจะต้องการบิดไม่ได้ อย่างแรกเลยครับ MA สามสิบแปด หมุนหัวได้ครับ กลับฝั่งได้นี่ อ่ากลับฝั่งได้นะ กลับได้อ่าคุณต้องการติดด้านไหน แล้วแต่คุณเลยนี่ติดปึ๊บกลับฝั่งคุณก็หมุน อ่าตรงหัวเนี่ยหลายๆคนบอกเฮ้ยมันหมุนอย่างนี้พี่มันเป็นโลหะมันจะโอเคไหมให้สังเกตครับเวลาเราหมุนตรงเนี้ย มันจะมีโลหะเห็นไหมเล็ก ๆ ตรงเนี้ยอยู่ตรงเดือนตรงนี้อ่าเดี๋ยวให้กล้อง insert นะก็คือง่ายๆว่าตรงเนี้ยมันจะมีบ้างตรงนี้เป็นรูอยู่ใช่ไหมครับเพื่อไปล็อกกับไอตัวเหล็กกลมๆข้างล่างเพื่อให้มันล็อกอะง่ายๆไม่งั้นเวลาเราหมุนเป็นธรรมดาถ้าเป็นน็อตธรรมดาเหลี่ยมธรรมดาหมุนไปเรื่อยมันฟรีแน่นอนตัวเนี้ยมันทำตัวล็อกมาให้ ซึ่งถือว่าออกแบบมาได้ดี โครงสร้างหลักๆตรง body กลางนะเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เขียนเปลี่ยนตรงนี้เป็น MA สามสิบแปด อ่าเหมือนเดิมทีนี้มาดูไฮไลท์ครับคือด้านล่างเลย ด้านล่างของมันเนี่ยขาเนี่ยเหมือนเดิมเลย ตรงเนี้ยปลายเป็นซิลิโคนเหมือนกันมันพิเศษคือไอ้ขาหลังมันเนี่ยครับขาหลังมันเนี่ยอย่างแรกนะครับตรงเนี้ยคุณสามารถบิดออกมาได้ตรงนี้ไอ้ตรงเขียนว่า U เนี่ยทีนี้คุณสามารถเอาไปเกี่ยวครับอ่าไอ้ตัวเนี้ยคุณสามารถไปเกี่ยวได้หมายความว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถไปเกี่ยวตามเขาเรียกคือคานต่างๆได้อ่าทำให้การใช้งานมันเนี่ยสามารถเขาเรียกว่า advance มากขึ้น นึกไม่ออกนึกถึง ที ที แปดสิบแปด ตัวนั้น monopod ตัวใหญ่มันเกี่ยวทำมุม top ได้เกี่ยวมุมแปลกๆได้ตัวนี้เกี่ยวได้เหมือนกันแต่เป็นขาเล็กๆนะครับมีข้อระวังอย่างหนึ่งการเกี่ยวเนี่ยน้ำหนักสิ่งที่เกี่ยวคือสมาร์ทโฟนที่เราเนี่ยใส่อะไรแล้วนะครับห้ามเกิน สี่ร้อย กรัมไม่งั้นมันเอาไม่อยู่นะอ่าแต่ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับเกี่ยวได้จุดที่สองครับไฮไลท์สำหรับไอ้ขาของมันเนี่ยสังเกตครับมีเกลียวหนึ่งต่อสี่หมายความว่าไงคุณสามารถเอาตัวเนี้ยเจ้า MA สามสิบแปด ไปต่อขาตั้งที่เป็นหนึ่งต่อสี่ได้เลยอ่าสามารถต่อ ขาตั้งหนึ่งต่อสี่ได้เลยนะ ตรงนี้มีรูอาลิล็อกเสร็จด้วยอ่าเพื่อความแน่นในเวลาใส่ขาตั้ง ถามว่ามันต่างกันยังไงไอ้เกลียวหนึ่งต่อสี่ธรรมดามีอาลิตรงเนี้ยที่มีสองเขาเรียกเหล็กรูเนี้ยล็อกบางครั้งหลายคนใช้เกลียวหนึ่งต่อสี่เนี่ยสังเกตนะครับถ้าเราเป็นเกลียวธรรมดาล็อกไปเนี่ยคุณยังหมุนได้ถูกไหมคืนตัวได้ ถ้าเป็นอาลิอย่างเงี้ยไอ้เหล็กสองอันเนี้ยจะล็อกแกนเอาไว้ทำให้คุณแบบล็อกได้แน่นขึ้น หมุนไม่ได้บิดไม่ได้เอาง่ายๆ ต่อมานะครับตัวฐานมันสังเกตออกแบบแปลกๆครับเนี่ยยื่นออกมานิดนึงด้านข้างขอบเนี่ยยื่นออกมาสองฝั่งเลยเพราะอะไรตรงนี้นะครับเป็น Arca Swiss หมายความว่าไงคุณสามารถไปใส่กับเพจขาตั้งที่เป็น Arca Swiss ได้ทันทีเลยอ่าหมายความว่าคุณมีขาตั้งที่เป็น Arca เนี่ยปกติเราใส่กล้องใส่เพจที่กล้องเวลาจะใส่มือถือก็ต้องถอดเพจออกถูกไหมครับทีนี้ไม่ต้องละซื้อ เอ็ม เอ สามแปด ไปกล้องก็เอาเพจคาที่กล้องไว้เลย จะใช้กับสมาร์ทโฟนคุณเสียบได้เลย ตัวเนี้ยเข้าไปล็อกที่เป็น Arca ได้เลยนะครับถ้าเป็นมาตรฐาน Arca ใช้งานได้แน่นอน ทีนี้เวลาไปล็อกเป็นขาขาตั้งมือถืออย่างเงี้ยหัวจับมือถือที่ไปใส่ขาตั้งดียังไงสำหรับไอ้หัวประเภท MagSafe เนี้ยผมแนะนำเลยนะ หลายๆคนเนี่ยที่ใช้ขาตั้งกล้องแล้วอยากจะหาหัวจับมือถือแนะนำซื้อ MagSafe เลยครับจบเพราะอะไรแนวตั้งแนวนอนคุณสะดวกมาก คุณบิดอย่างนี้เลยครับอ่า MagSafe เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเอียงได้รุ่นใหม่ๆนะคุณสามารถเอียงมุมเอียงองศาเงี้ยได้หมดหมุนบิดอะไรเงี้ยง่ายได้สะดวกสบายมากแนะนำเลยนะใครซื้อหัวจับมือถือรุ่นใหม่ๆนะเนี่ยไอตัวเนี้ยตัวเลือกที่ดีเลย เอ็ม เอ สามแปด เป็นขาตั้งได้ด้วยเป็นเป็นหัวจับอ่าเขาเรียกเป็นหัวจับมือถือใช้กับขาตั้งได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังไม่พอครับตรงเนี้ยด้านหลังของมันเนี่ยครับ มันทำเป็นแม่เหล็กครับมันเป็นแม่เหล็กหมายความว่าคุณสามารถเอาตัวมันเนี่ยไปดูดกับเสาดูดตู้เย็นดูดอะไรต่างๆแล้วก็คือเนี่ยเอียงมือถือจะดูก็ได้จะอะไรก็ได้เนี่ยคุณอย่างเงี้ยได้เหมือนกันหลักการแม่เหล็กตัวเนี้ยนะครับอย่างที่บอกน้ำหนักตัวแม่เหล็กเนี่ยสเปคหลักๆเลยนะครับตัวเนี้ยโหลดได้ประมาณอ่าหกร้อยกรัมจากสเปคนะตัวแม่เหล็กนะหมายความว่าสมาร์ทโฟนที่ดูดเนี่ยแล้วดูดแม่เหล็กเนี่ยไม่เกินหกร้อยกรัมนะครับตัวสมาร์ทโฟนที่ดูดได้แม่เหล็กถึงจะเอาอยู่นะอ่าเกินกว่านั้นเนี่ยบางคนแบบโหไปต่ออะไรเยอะเนี่ยอาจจะไม่อยู่นะครับประมาณนี้นะดูจากฟังก์ชันฟีเจอร์เนี่ยหลักๆมีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแตกต่างจาก เอ็ม เอ สามสิบ นะครับผมสำหรับเจ้า เอ็ม เอ สามแปด หนึ่งคือหัวเนี่ยบิดได้ อ่า สองคืออัปเกรดฐานครับ อ่า เอ็ม เอ สามสิบ ทำไม่ได้แน่ๆหนึ่งอย่างคืออะไรนะครับหนึ่งอย่างเลยคือมันไม่มีเกลียวหนึ่งต่อสี่ใช้เป็นขาตั้งกล้องไม่ได้นะครับทำเกี่ยวแบบเขาเรียกว่าไปเกี่ยวแบบคานต่างๆไม่ได้ละ Arca Swiss ไม่มีแม่เหล็กไม่มีอ่าจุดต่างหลักๆห้าอย่างนะครับหรือถ้าใครบอกว่าโอ้ไม่สนอยากได้แบบสีคุณต้องมา เอ็ม เอ สามสิบ เพราะตอนนี้ เอ็ม เอ สามแปด มีแค่สีดำสีสีสีเขาเรียกไม่ใช่สีดำสี Space Gray สีเดียวแต่ถ้าใครอยากได้ขาตั้งลักษณะเนี้ยเราครบๆนะแนะนำเนี่ย เอ็ม เอ สามแปด เลยนะเพราะตอนนี้อีกอย่างหนึ่งความแตกต่างนะสำหรับขาตั้งประเภทนี้ของ Ulanzi กับเดี๋ยวนี้มียี่ห้ออื่นขายในตลาดเยอะแยะความแตกต่างคือวัสดุครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยแบบแบบพิเศษแบบดีอะเกรดดีคือเบานะครับผม บางยี่ห้อที่เป็นก๊อปปี้มันจะเป็นเหล็กนะมันจะหนักกว่านี้นะครับอ่าประมาณนี้สำหรับเจ้า เอ็ม เอ สามแปด ครับผม ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
Ulanzi Thailand Create for Creator.